สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะพบกับรายการ Thi Gapper Channel นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันนะทุกคน เจอกันเข้าเกมครับผม เอาละครับเข้าแล้ว จะประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่า คอนเซปต์ให้ฟังนะทุกคน ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนทางบ้านนะครับ บ้านก็จะออกแนวประมาณนี้นะฮะ คือมีหมาอยู่3ตัวนะฮะ หรือสุนัขนั่นแหละ ตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวว่าผมจะมาเคลียร์ตรงนี้แล้วกัน เราไปรีวิวแมปก่อนนะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะก็คือบ้านของเรานะครับ ส่วนต่อไปตรงนี้นะก็คือห้องน้ำนะครับผม ตรงนี้ก็จะเอาปลามาปล่อยเนาะ เพื่อเป็นที่ที่ ให้ ชาวบ้านมาตกอะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นโรงอาหารนะคะ ร้านอาหารนะคะ ด้านในนะคะก็มีโต๊ะมีเตียงนะครับ แล้วก็จะมีกระดิ่งนะครับ ส่วนต่อไปนะฮะ เดี๋ยวให้ดูตอนกลางคืนด้วยเนาะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือเป็นกุฏินะคะ กุฏิขนาดใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้ คือตอนนี้นะคะกำลังเริ่มสร้างวัดนะคะ ยังไม่เสร็จดีนะฮะ แต่เมรุเนี่ยก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ด้านในครับก็จะประมาณนี้ฮะ ก็ไว้ วาง โลงนะฮะ คือผมออกแบบไม่ได้คิดอะไรนะ คือออกแบบให้มันดูดีแค่นั้นเองนะฮะ ไม่ได้ออกแบบอะไรมากมายนะครับ ประมาณนี้ ด้านบนของเรานะฮะที่ใช้เป็นควันนั่นก็คือเป็น ไฟนะฮะ ที่เขาจุดนะฮะ เขาทำมาให้ใหม่นะฮะ นี่ฮะ อัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีเป็นสวนของ ปลูกข้าวนะครับ ตลาดนะฮะ ตลาดจะอยู่บริเวณนี้ ต้องรอชมนะฮะ เป็น EP ที่2นะฮะ ทุกท่านต้องรอชมนะฮะ EP 2 อยู่แถวนี้แหละนะฮะ คือตลาดด้านบนแบบนี้ ปล่อยแบบโล่งเลยนะฮะ คือตรงนี้สามารถเดินขึ้นได้เดินลงได้นะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ซึ่งตอนกลางคืนนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนกลางคืน เนี่ยฮะตอนกลางคืนจะแบบมืดมากนะทุกคน เมนไม่ได้ว่าแบบ มืดไม่ได้ว่าอะไรนะทุกคน คือมันสว่างมากนะครับด้านในไม่ได้มืดไม่ได้อะไรเลยนะ ด้านในสว่างมากนะทุกคนดูดิ นะฮะสว่างมาก ดูตรงนี้ต่อไปนะฮะ ต่อไปนะฮะ ด้านหน้านะฮะก็มีไฟนะครับ ไปดูในกุฏิบ้างนะฮะ กุฏินี้ผมก็จัดเป็นผมคิดแบบไม่ออกนะผมก็จัดเป็นสีส้มนะฮะให้ท่านได้หลับได้จำวัดนะครับ คือส่วนของตรงนี้นอนนี้ นอนนี้นอนนี้ นอนนี้แล้วก็นอนนู้นนอนนู้น นอนนู้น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 นะครับ ก็จะให้หันหัวตาม แผ่นสีขาวตรงนี้นะฮะ หันหัวตรงนี้นะหมายความว่า ให้ท่านให้พระนะฮะ หันศีรษะนะฮะไปทางป้ายนะฮะ เพื่อที่มันจะดู น่านับถืออะไรประมาณนั้นนะครับ ไปดูส่วนของร้านอาหารในเวลากลางคืนนะคะด้านหน้านะคะมีเสาไฟ นะครับ2จุด ด้านข้างของกุฏินะคะก็มีไฟให้นะฮะอยู่ที่ต้นไม้นะครับ1หลอดนะครับด้านหน้าของร้านอาหารนะคะมีไฟอยู่2เขาเรียกว่าตะเกียงนะฮะ2อันนะฮะ ด้านในอีก4นะฮะต่อไปนะฮะคือตรงนี้สว่างมากทุกคนที่พื้นยังมีไฟเลยคิดดูดิ นะครับ ในตู้เก็บของนะฮะคือผมอาจจะหายใจแรงหน่อยนะทุกคน ด้านในนะก็จะมีอาหารนะฮะ เพื่อที่จะนำขายนะฮะก็มีไม้นะฮะไว้เผา อะไรประมาณนั้นคือผมยังลงของไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จนะฮะ ก็จะต้องลงเงินลงอะไรไว้อีกนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดนะฮะ ประมาณนั้น ต่อไปนะฮะก็จะเป็นส่วนของ หมดแล้วแหละนะฮะผมก็จะ ทำเป็น หนังให้แล้วกันนะฮะ วับแป๊บ ทุกคน ระหว่างตอนนี้นะฮะผมจะใส่เพลงให้ท่านผู้ชมได้ชมความสวยงามของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ เชิญครับ เอาซะว่าคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบคลิป ให้ท่านผู้ชมณตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอขอบคุณสวัสดีครับ See you again นะครับรักนะทุกคนจุ๊บ